สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมผมก็ได้คนนะผมมาแบกนะครับ Cayo แล้วก็ Casino นะครับผมเขาก็เป็นผู้เล่นจากทางบ้านนะครับผมแล้วก็ใจดีนะครับผมพาผมไปอ่า Cayo Casino นั่นเองนะเพื่อนผมก็เลยอ่าเขาก็เลยให้ผมมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเพื่อนก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้จะเป็นยังไงคือจริงๆอ่ะผมก็อ่า <laughs> ไม่ได้เอามาลงนะครับแต่ว่าก็มีคนขอมาว่าอยากดู Cayo กับ Casino ตอนเลเวลน้อยนะครับผมก็จัดให้แล้วนะครับเพราะว่าอยากดูว่าตอนเล่นเลเวลน้อยๆกับตอนเลเวลเยอะๆมันต่างกันยังไงนะครับผมก็จะให้ดูเลยนะครับในคลิปนี้ในคลิปนี้ผมอาจจะพูดเสียงเบานิดนึงนะเพื่อนๆเพราะว่าอ่าตอนนี้นะครับผมก็เป็นเวลากลางคืนแล้วนะครับผมแล้วก็ผมนั่นก็ง่วงมากๆเลยครับแต่ว่าก็ยังฝืนมาลง Cayo แล้วก็ Casino นะครับผมเพื่อปั้นให้กับ ไอ ดี ใหม่ผมให้มันได้เงินนะครับแล้วก็ได้เลเวลเยอะๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยผม let's go
เลยนะห้าหมื่นอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วต้องทำให้ครบสิบรอบด้วยนะมันก็ต้องใช้เวลาอย่างอย่างนี้ต้องใช้เวลาดิ
อืมผมเคยทำสิบรอบประมาณสิบชั่วโมงได้นะ เพราะว่ามันเนาะ
โหสิบชั่วโมงเลยเหรอ
มัน
นานไป
เว้น มันเว้นให้ประมาณมันเว้นให้ภารกิจรับได้รอบรอบละชั่วโมงมั้ง
ก็นานเกินวันอย่างนี้ทำสักสิบวันก็พอไม่ต้องแบบ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแข่งรถอีกนี่หว่า
สวัสดีครับผม
ครับ
เฮ้ย แข่งด้วย
เดี๋ยวต้องมีแข่ง
รถอะไรอะ
ต้องไปแข่งสตรีไอ
ไอ
street race
รถ
street race สามวันวันเมื่อวันวันนี้ทำไปเอ้ยเมื่อวานทำไปรอบนึงละ
เป็นหนึ่งใช่วันนี้อีกวันหนึ่งเป็นสองพรุ่งนี้อีกครบก็ครบ
วันนี้วันนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็พรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งใช่ใช่
พอดี
ครบครบปุ๊บ
พี่ผมกำลังเข้าวงการรถซิ่ง
แล้วสิ่งอะไรวะ
ไอ้ที่พวกพี่ปา พี่ดีม พี่
อ๋อครูเหรอ
อะไรเขาเล่นกันอะ ใช่
อืม
สองชั่วโมง ไอ้ห่า เน็ตจะดีไปไหน
อืม
กุญแจจริงกุญแจปลอมพี่
ใจจริง
มันไม่ขึ้นของผมอะ
ขึ้นขึ้นเอ้ยคุณใจจริง
อ่ะ ผมไปละ มาสวัสดีเฉย
อ๋ออ้อมไปไปไปไวอ่ะ
ๆ ไม่ไม่ ผมโหลดเกมอยู่ มันกินเน็ต
อ๋อโอเคน้อง
<laughs> ดึงเน็ตดึง
โหลดเสร็จเดี๋ยวมาใหม่
อืมอืม
ไปแล้วครับ
อืม
แล้วคือเสียงพี่นี่โคตรง่วงเลยพี่สา
อืม
ได้นอนบ้างปะเนี่ย <laughs> เสียงดูง่วงจัดเลย
เย่เย่
แจปลอมกุญแจจริง ไม่มี ข้างล่างข้างล่างไม่ไม่ค่อยมีอะไรเลย ส่วนใหญ่ทองอยู่ข้างนอกหมดเลย
ไล่ใกล้อยู่ เก็บเลยก็ได้เดี๋ยวผมไปหากุญแจดีกว่า
โอเคครับ เป็นแบบเป็นห้องใต้ดินที่ไม่มีอะไรเลยมีแต่รูป เจอเหมือนผมอะมันเหมือนมัน เหมือนบั๊กกุญแจเลยที่แบบว่า
¿Sigue por ahí? Todavía no ha terminado.
ไม่มีไม่เจอกุญแจสักตัวไปเจอสองตัวสุดท้ายอะ
Seguro viene luego.
อ่าตัวนี้น่าจะได้อยู่ อืมไม่ได้ หรือไม่ได้อยู่แล้ววะไม่ได้นี่วะ
ขาดหนึ่งเนี่ยกุญแจปลอมอะอันแรกอะ
อืม
ผมฆ่าตัวนี้
เอาได้เฉย
เอ้า ชิบหายแล้วผม
โอ้
ฆ่าตัวนี้ต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อนถ้างั้นเดี๋ยวมันจะเตียวแตก เดินมาพอดี โอเค
ห้องห้องทะเลห้องทะเล
ห้องไหนพี่ห้องแรกเลยปะ
ทะเลทะเลไม่ใช่อีกอันนะ
ห้องนี้ทองสองกองห้อง <coughs> ห้องข้างตรงกลาง
อืมแล้วค่อยไปตรงกลาง ห้องแรกปล่อยมา อืม เดี๋ยวเองไปเก็บเลย
ตรงกลางพี่บักได้นี่หว่า
มันต้องมันต้องขึ้นไปข้างบนอีก
<coughs> อ๋อไอ้ที่มันโดดลงมาจากข้างบนนะนะ
อืม
มันยังบักได้อีกไอ้ที่โดดจากข้างบนอ่ะ
<laughs> วิธีอย่างเก่า <laughs> ผมบักได้นานแล้วไอ้วิธีเนี้ยไม่คิดว่ามันจะทำ
ไอ้ที่มันกดที่มันหมุนเข้าไปข้างในอะนะ
ใช่ไม่คิดว่ามันยังยังได้อยู่
เอ้า เอ้าตอนแรกตอนแรกเห็นตัวเกมมันเห็นไอ้คนทำมันบอกว่าไม่ได้ มันปิดไปแล้ว
มา มาเร็ว มาเร็วไหมโอเค
เอ้า ไอ้อย่างวะได้เฉย
<laughs>
สรุปมันยังได้อะพี่อย่างงี้คนเดียวก็สบายอยู่วะ
ได้แต่ผมไม่ค่อยทำเท่าไหร่
ที่กด spacebar แล้วแล้วปล่อยกด กดไอ้ดีหมุนใช่ป่ะ
ไม่ผมว่ากดรัวๆเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนวิธีอะไรเลย W
อ้าวเหรอ
อืมผมจะกด ดับเบิลยู ดีเหมือนเดิมเลย
มัน มันยืนมันยืนตรงนี้ป่ะ
อืม
ยืนตรงไอ้แท่นนี้ป่ะ
มันมันได้หมดนะมันได้หมดนะ
ตรงนี้ป่ะ
แต่ผมเข้าตรงนี้
แต่ผมลอง แบบอย่างเงี้ยปุ๊บ
ต้องต้อง
พอปีนปุ๊บแล้วกดหมุนเออแต่ต้องแต่ต้องเป็นเป็น first
ต้องบักมุมก่อนบักมุมกล้อง
ต้องบัก
เออ
ปกติผมโดดโดดลงมาจากข้างบนปุ๊บแล้วก็เดินมาโดดตรงนี้ได้เลยลืมกด
อืม
เห็นเห็นทางคนไทยเขาที่เขารีวิวเขาบอกว่ามันทำไม่ได้แล้วไงไอ้หมุนหมุนตรงเนี้ย
อ๋อไม่
ต้อง ต้องไปกระโดดตรงต้นไม้ก่อนถึงจะทำได้อะไรเงี้ย
<laughs> อ๋อไม่ไม่รู้อ่ะไม่ผมไม่ได้ติดตามสตรีมเมอร์ไทยเลยที่แบบเล่นคาโยอะไรเงี้ย
ผมดูมา
อืม
สรุปถ้ามันทำได้เดี๋ยวค่อยลอง
อืม เก่าแล้ววิธีนี้ผม
เพราะผมหาคนทำสองคนก็เพราะว่ามันกดบักไม่ได้นี่แหละแต่ห้องนี้บางทีมันก็ไม่ drop อะไรเลย ที่โชคโชคดีที่เจอ ห้องนี้สองกองเนี่ย
อืม
โอ้โหต้นไม้ <laughs> เอาซะคอหักเลย แผนแผนไอ้คนฉีดยุงผมก็ยังไม่ได้ทำ
อืม
โอ้ยต้นไม้ เกี่ยวต้นไม้สองรอบเลยเนี่ย เหมือนรถอีกแก
โอ้โหเราไปเอาตัวลงทำไม
ก็ผมก็ไอ้นี่แหละเหินเหินไอ้นี่ลงแหละแต่มันกระแทกได้ไงก็ไม่รู้ถึงมันถึงถึงลงอ่ะ ถึงรถผมก็งงๆเหมือนกัน อาจจะอาจจะขับไม่แรงพอให้มันลงกลางปะมันลงขอบขอบอ่ะมันเลยมันตื้นๆอ่ะ
เพราะแสดงว่าอาเต็มแรงอ่ะ
แผนรถขยะผมเคยทำแล้วแต่ไอแผนที่มันใส่เสื้อสีแดงๆชุดเหมือนชุดฉีดยากันยุงอะ
อ๋อ บัคสตาร์
เอออันนั้นมันทำยังไงอันนั้นมันทำยังไง
อันนั้นอันนั้นก็จริงๆจริงๆถ้าเล่นตามเกมอะเล่นง่ายนะแต่ผมชอบเล่นแบบไวๆก็จะเล่นเล่นยากนิดนึงก็แบบใช้ความชำนาญแบบว่าเล่นบ่อยๆอะหลักๆอะ
หมายถึงว่าตอนเข้าไปอ่ะ
แต่ว่าจริงๆเล่นตามเกมก็ได้เล่นง่ายอยู่เดี๋ยวพาไปเล่นตามเกม
ได้เห็นได้เห็นเขาก็เขาก็วิ่งผ่านห้องไอ้นั่นอยู่ดี ไอ้ห้องที่ ที่เราซื้อตึกไอ้นั้นไว้อะ โอไอไอเฮาอะอะไรไอเฮาเฮาอะ
อ๋อ อันนั้นอันนั้นแล้วแต่คนเล่นนะครับแต่ถ้าผมเล่นผมจะผ่านห้องเสื้อผ้าแทนนะครับแต่ว่ามันอันนั้นมันใช้ความเล่นบ่อย
ที่ผม
มันไปทางไหนก็ได้คาสิโนมันมันเลือกมันเหมือนคาโยนะครับมันเลือกได้ว่าจะไปทางเส้นไหนไม่จำเป็นต้องแบบเราล็อกว่าจะเข้าตรงนี้หรือออกอย่างนี้เราไม่จำเป็นต้องไปทางนั้นตลอด
มันไม่ได้โดดลงจากฮอหรอ
ถ้าตั้งถ้าตั้งฮอมาก็โดดลง เอาไหมผมก็ได้กะ เอาไหมผมค้างอ่ะเอ้า ไปไป นั่นน่ะฮอวางอยู่น่ะ
ไม่ผมนึกว่ามันจะเกิดที่ฮอเลยนึกว่าแบบว่าแบบ
ไม่ ไม่ไม่
เกิดที่ฮอมันขับไปส่งเราเลย
ไม่มีอะไม่มี
ต้องไปขึ้นเองเหรอ
อืม คาสิโนมาเลือกได้ไม่จำเป็นว่าไม่ได้แปลว่าเราเลือกอะไรมาได้เราต้องไปตรงนั้นอย่างเดียว
โอ้โห แต่มันดูทำอะไรหลายอย่างเนาะแผนเนี่ย
อืม
มันเซ็ตเยอะไปหน่อยวะ
แล้วคนแล้วคนเล่นอ่ะ
ไม่แต่แต่ผมอยากปลดได้แหละก็เลยต้องทำ ปกติผมเล่นแผนทั่วไปมันง่ายกว่าอีกแผนที่แบบขับรถเข้าไปดื้อๆแล้วก็แผน
อืม
stealth เข้าไปตบเลย
อืม
แต่อยากลองแบบอยากลองไปฮอดูไงว่าเออมันเป็นยังไง
ผมผมเล่นเพราะว่ามันสนุกเข้าใจไม่ได้เล่นเน้นตังค์อะ แล้วผมเซ็ตอ่ะ
โหฮอไปจอดอยู่ข้างล่าง
อ่า
มันจะทันมันจะทันเวลาปะ
ทันทัน ฮะ เอา
เอา
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรขยับขยับนั่งไป
แล้วมันขึ้นได้กี่คนในฮอลำเนี้ย
ก็ได้สี่คนแล้วถ้ามาสี่คนก็ได้สี่
เออแต่ แต่ทำไมที่นั่งมันมีแค่สองล่ะซ้ายท้ายกับขวา
มีมีมันนั่งได้อีก
มันจะเอาเราไปปล่อยตรงไหนเนี่ย
เนี่ยแล้วแต่คัดซีน
อันนี้ไออันนี้มันมีคนขับฮอให้เราใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ พอสูงปุ๊บพอสูงปุ๊บมันก็ตัดคัดซีน
แม่ง เหมือนเหมือนเราขับเองไงก็ไม่รู้ เอาแล้ว
ไปไปไปโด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 อ้าว
เอาแล้วพี่โดดลงไปต่ำขนาดนั้น
ไป
มันถึงเหรอโอเค
สบายมาก
ผมกดล่มตั้งแต่ข้างบนเลยนึกว่าจะไม่ถึง ต้องต้องย่อต้องย่อเอาต้องกดชิปเอาอะ
ขอ ขอแค่ ขอแค่ลงแล้วไม่ตายก็ดีละ เอาเฮ้ยเลยเลยเลยอ้าวฮือ แหม
เฮ้ยผมถึงตรงตรงนี้พอดีเลย
มามาซะไกลเชีย
ผมต้องรอพี่ข้างบนใช่ป่ะหรือไง
ไม่ได้กดรูดได้เลย รูดอะไรก็เหมือนกัน รูดแค่คนเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวแบบว่าเพื่อนมันจะมาด้วย
ออกเป็น cutscene
ใช่โอเคมาแล้ว ไปไหนบ้างวะ
เนี่ยทางมันเป็นทางเข้าทางไอเพนเฮาส์เราอะเนี่ย
อืมไปไหนบ้างวะเนี่ย เอา ได้ปะวะ เอาเข้าไม่ได้อีก ไปลิฟต์อะ
มันมันขึ้นสีแดงอะ
ไปลิฟต์ไปได้ มันแมนก็มันแมน
โอ้เรื่องวะ
ตึ๊ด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 
อ้าวแล้วเราไม่เห็นตัดไฟเลยตัดข้างล่างเหรอพี่
ไม่ตัดตอนเอาออกก็ได้
โอเค เก็บเงินก่อนป่ะเก็บเงินก่อน
ได้
โอ้ลงไปตบให้ไอตัวบันไดอะ
One of you needs to hold the access button in the security room. The other runs through and grabs the cash. The cash is on the cart. Don't get distracted. This is just a starter.
เหรอร้องอย่างดัง โอ้โหโคตรน้อยอ่ะ <laughs> กองละเท่าไหร่วะนะพี่โคตรน้อยเลย
หกร้อยห้าสิบ ถึงไม่อยากก็อยาก
อย่างน้อยอ่ะ
ไม่ค่อยอยากเก็บเท่าไหร่
ปกติมันปกติมันได้เยอะนะเว้ยพี่ผมได้เจ็ดหมื่นแปดหมื่นอ่ะอันนี้อันนี้คือวิ่งผ่านได้เลยใช่ปะกล่องอ่ะ
มันสุ่ม อืม
I need my inhaler just listening to you. Okay, here we are at last, the lower level. Naturally, it's heavily guarded. Nice shot. We should get away with that one, but take
อย่างเซียน
camera and they'll know something's up. You can't shoot down many cameras. It's the kind of thing security
เพื่อนมันโดนยิงมันไม่รู้เรื่องเหรอวะน่ะ
All right, that camera just went down. It'll be back online soon.
<laughs> เพื่อนมันโดนยิงมันไม่รู้เรื่อง
อ่ะ
That's your man trap, so pay attention.
รอแป๊บนึง
Have to swipe both vault
มันมันดีเลย
เป็นไร
พร้อมกด
separate control panels. That unlocks
มันชอบหมุนชอบหมุนตัวลีลาก่อน
We can't open both the inner and the outer doors simultaneously. Everyone needs to get inside.
แล้วคือตอนตัดไฟแล้วขาขาออกแล้วตอนตัดไฟคือตัดไฟแล้วก็เดินได้เลยไม่มีใครเห็นนะเหรอ
อืม
แล้วชุดต้องเปลี่ยนไหมพี่
แต่อ่ะมัน stealth นะไม่ใช่ recon
อ๋อเหรอ
มันใช้ได้แค่แผ่น stealth อย่างเดียว
มัน เออมันมันเปลี่ยนชุดไม่ได้เนี่ยใช่ป่ะ
อืม
Happy days.
จำเป็นอันเดียวกันไปหมดละ
I know this is a
เวอันนี้อันนี้เวลาน้อย
you down there,
ที่บอกว่าให้เลือกเจ็ดเปอร์เซ็นต์มาก็เจ็ดเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
more special on the other side of that door.
อ่า รีบแฮกก็ได้อยู่
Break out the laser drill, let's do this! The lock mechanism should melt like butter. You just need to target the weak
พี่แฮกไวอะ ผมแฮกประตูเดียวพอ
Don't rush. If you push the drill too hard, it'll overheat. We're not on a time limit until we're inside. And number three. Okay, right side's all done.
แต่เหมือนชุดนี้มันผมปลดไปแล้วหรือเปล่าวะแต่ไม่เคยได้แผนนี้นะ
เปลี่ยนเปลี่ยนชุดก็ได้ มันมีไม่เปลี่ยนอีกมันมีหลายชุดอยู่ โอเคสวย
แต่ถ้าเราทำแค่ชุดเดียวมันก็ปลดแล้วป่ะหรือไง
The art will need to be cut out of its
หรือว่าต้องหรือว่าต้องมาไล่เปิดเปิดปลดเทชุดเอา
เปิดทีละชุด
Good news.
โอเคเปิดมาแล้ว
โหต้องห้องนี้ต้องแฮกว่ะ
B กับ C เปิด
Now, your hacker can block the security sensors while you're in the vault.
โอเค สวย
มีรูปเดียวแต่ต้องแฮก
For a while. If the system goes quiet for too long, it triggers the alarm as a failsafe. And, uh, did I mention that if the alarm goes off in here, they'll flood the place with nerve agent?
น่าจะเป๊ะอยู่โอเค
Okay, well, I'm mentioning it now.
เป๊ะครับงานไว ถ้าพี่แฮกไวผมฝากแฮกห้องอื่นอ่ะเดี๋ยวผมไปเก็บรูปให้
หมดแล้ว
อ่ะแฮกหมดแล้วเหรอ
เหลือ A อันเดียวผมแฮกอยู่เดี๋ยวผมเก็บไป
ไวยัง <laughs> ผมเพิ่งแฮกเสร็จประตูเดียวแฮกหมดแล้วเหรอหรือว่ามันเปิดอยู่แล้ว
เปิดอยู่แล้วผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ลายนิ้วมันจะมีลายนิ้วมือหนึ่งที่ผมจำไม่ค่อยได้แต่ไอ้ลายนิ้วมือที่มันเป็นแบบ หัวหัวออกซ้ายออกขวาอันนั้นน่ะง่ายอยู่ แต่มันจะมีลายนิ้วมือหนึ่งที่ผมจะงงๆหน่อย แต่ก็แต่แต่ก่อนก็ไปไป save รูปมาจากในกลุ่มน่ะ save รูปมาดูว่าอันไหนใช่ไม่ใช่
อืม
ถ้าเราเก็บไม่ครบมันจะนับ Elite Challenge ไหมพี่
นับไม่เกี่ยวว่าของครบไม่ครบ
แต่แต่ห้ามตาย
อืม ไม่ alert ไม่ alert ข้างในอ่ะ
ข้างนอกไม่มีปัญหา
อืม โอเคหมดแล้ว
รูปสุดท้าย เหลือเหลือเหลือเลยนะเนี่ย
อืม
โอ้เจ็ดนาทีกับการเอารูปมันถือว่าเร็วเหมือนกันนะถ้าถือว่าอย่างนี้ก็ไม่ไม่โดนหักเยอะนะเนี่ยสบายสบายเลย
ใช่ คนละล้านอ่ะ
โหแล้วรูปรูปในคาสิโนกับรูปในคาโยนี่คือน่าเกลียดชิบหาย
อืม
รูปในคาสิโนโคตรแพงเลย
Thirty seconds before the
รูปในคาโยนี่คืออย่างถูก
of it. In and out undetected.
อะไร
<laughs> Who'd have thought it?
น่าน่าเกลียดเกิน
The mother lode! <laughs> We cleaned them out!
เพราะว่าแผนตัดไฟวะ
You really cleaned up down there, you know? They're not gonna know what hit 'em. Except for the insurance bill.
เฮ้ยโหคาโย reset แล้วอ่ะโคตรไวเลย
กดโทรศัพท์ขึ้นมา
ครับแล้วไงต่อ
เลือกอันขวาล่าง
Jewel of my career.
โอเค
Hardest achievement on the
ซี อี โอ นี่
ได้ไหม
กดละกดละ
โอเคไป
Goggles on, everyone. Looks like they don't suspect a thing. So let's make the most of it.
เชี่ยมันส่องไฟมันก็ไม่เห็นเราอะนะ
อืม
You did good down there.
นี่มันชุดอะไรกันครับเนี่ยไม่ต้องเราไม่ต้องฆ่าอะไรใช่ไหมเราวิ่งยาวเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ไปเร็ว
เฮ้ยอย่างนี้ก็สบายดีว่าเพราะขาเข้ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่หว่า
อืม
แต่ว่าขาขาออกไม่ใช่ขาออกก็คุ้มอยู่แต่เสียเวลา session อะเรื่องของเรื่องอะ
News is they have no idea who or how. <laughs> The cops are on their way, but you can still make it out
โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกมันดีกว่า
exactly what I say. If you're caught now, the shit really hits the fan.
ไป
Must be tiring running around with all that loot.
เสียมันเสียเวลา set set up อย่างเดียวแหละผมว่า
The backup generators will be online in a few seconds. Get out
ไม่ผ่านล่ะ รออะไรเนี่ยเอามัน
รอรอรออาไอ้นี่หายไฟกลับมาเป็นเหมือนเดิม
มัน
All right, there's the
นานใช่ไหมเนี่ย
เออนานไปเปล่ามันจะมันจะถ่วงไอ้ Elite Challenge เราอะ
อืม
อ้าวตอนเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดด้วยนะ
บัก
You should avoid the bulk of the cops this way. The only thing that matters is making it to your ride. Remember, they know the vault's been hit, but they don't know who you are or where you are. They have patrols sweeping the
ตำรวจมันตกใจเฮ้
อืมโหรถจอดซะดีเลย
จอดใกล้เหมือนกันนะเนี่ยโชคดีมากเลย
อืม
จอดแบบเสิร์ฟจัดอะ ปกติผมไม่ค่อยได้ตรงนี้หรอกได้แต่ตรงนู้นน่ะ
P S. Get to the buyer, don't bring the cops, and we're home free.
จอดแบบเสิร์ฟๆเลยครับ
พี่ผมท้อแล้วพี่
ฮะ
ผมดู The Movie ของอนิเมะจบไปเรื่องหนึ่งแล้วมันโหลดไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้สุดยอดเลย
เรื่อง
เน็ตกี่เมกเนี่ย
คือที่เพิ่งหยุดให้มันดาวน์โหลดไปเมื่อกี้ประมาณห้าเมกอะโอ้เดี๋ยวจะเชื่อ
เหลือจะเชื่อ
มีเวลาชั่วโมงหนึ่งในการเล่นเกม ขี่รถเล่นดีกว่า
โอ้โหเกือบตกตึกดีนะมันดีเลย์จังหวะจังหวะพี่ปีนอยู่อะเมื่อกี้
เอาเป็นน้องอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่คิดยาวๆหน่อยอย่าเพิ่งคิดสั้น
เกือบแล้ว
โอ้โห
นะคนหลังละคนหลังมักรับจบเสมอ
<laughs>
โอ้หอยหมดด้วยโคตรทั้งฟรีเลย
ทุกอย่างแบบเป็นใจจัดทั้งรถไกลและฮอ
มันไม่เย็นขึ้นเลยพี่
อืมเย็นเองแป๊บเดียวเองมันได้ที่ไหนล่ะ
อ้าวเหรอ
เออ
เมื่อกี้ผมคิดถึงเรื่องน้ำแข็ง
เฮียพี่ถ้ามันฮอระเบิดมาต่อหน้าเรานี่ทำไงเนี่ย
สวยดิ
เฮีย
อยู่นู่นหนาวจะตายร้อนได้ไงล่ะ
ไม่รู้มันจะเกี่ยวกับเรื่องอาการป่วยของผมไหมนะ
เอ็งป่วยเป็นอะไร
เอ่อเมื่อวานมันเจ็บคอวันนี้คือแสบคอ
คนละล้านหนึ่งแสน
เออเป็นโควิดหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันพี่
โอ้โหเกือบ
โควิดเนี่ย
สิบสี่ สิบสี่จุดห้าสี่
โควิดเหรอ ไอ้เหี้ยผมจะเป็นโควิดเหรอเนี่ย
โควิดโควิดอะ
โคแบบใส่ใส่วิกเหรอ
<laughs> โคใส่วิก
โคโควิกอะใส่วิกเลย
โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ Cayo Casino ในวันนี้ครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆอยากให้ทำอะไรอีกก็สามารถเม้นถามไว้ได้นะครับผมหรือว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถเม้นถามไว้ได้เช่นกันนะเพื่อนๆนะโอเคผมมาเจอกันใหม่เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ